สวัสดีครับ ผมวูดดี้ ปัจจุบันทำงานศิลปะเกี่ยวกับงานเขียนภาพ อาชีพที่ดีที่สุดของตัวเราเวลานี้น่าจะเป็นเกี่ยวอะไรที่เกี่ยวกับงานเขียน
One's got a story to tell.
งานเทวาลัยขอม ไม่ค่อยมีคนไทยจะเขียนสักเท่าไหร่
From the Queen of England to the
มันไม่ง่าย ไม่ง่ายก็คือนะต้องรู้ประวัติศาสตร์
way, I'm gonna serve it to you. And that ain't what you want to hear.
คือลูกค้าหรือผู้สนใจในงานเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นชาวต่างชาติสัก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คนไทยมีส่วนน้อย ศิลปะมันคือชีวิต ในมุมมองของพี่ศิลปะคือชีวิต ศิลปะคือความเป็นธรรมชาติ